คุณสวทั้งหลาย รับทราบว่า ห้องน้ำผู้หญิง
เดี๋ยวจะไปปล้น
กำลังเลือกทำเลกางเต็นท์ หาที่ค่อนข้างเรียบ ได้ระดับ ค่อนข้างยาก เอาเท่าที่ได้ ถ้าเอียงนิดเดียวเวลานอนจะไหลลงนอนไม่หลับ
มาแล้วเสียงลุงโอ้มาแล้ว
ไม่สบาย
มารถเล็กเอง
พี่ไกรสอนกางเต็นท์ไวมากเสร็จแล้ว ส่วนพี่สุธรรมกำลังลงสมอบกอยู่ ตอกเสาเข็มใกล้เสร็จแล้ว <laughs> ต้องเอาเลนส์มุมกว้างซะหน่อย ของทัดจัง มีจักรยานเป็นส่วนประกอบในการโยงยึด ปลายชีท
มารถยนต์นี่มันเร็วจริงๆ ทำไมเราถึงคิดไม่เป็นนะ
ส่วน โกคิด เพิ่งเคลียร์พื้นที่ ยังไม่ได้เลิก ลงเสาเอก
<laughs> กำลังเอารถมาเกรดที่อยู่
นะอย่างว่านะผู้นักพัฒนา อสังหาริมทรัพย์ต้องละเอียดรอบคอบ
ตรงนี้แหละ
นะเอียงไม่ได้ระดับก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องเอากล้องส่อง วัดระดับน้ำ ให้เป๊ะ
กำลังติดต่อรถเกรดอยู่
<laughs> ต้องบดอัดด้วย
เนี่ย ตรงเนี้ย
ครับ เอามาเยอะจัง มันเอียงนะเนี่ย
ฮะ
เอียงนะ
เอียงไม่เป็นไรขอให้มันเรียบเพราะว่ามันเอียงมันก็คือ
โอ้โห มีสาวขับ BM มากางเต็นท์ใกล้ๆ เต็นท์นอร์ดิกซะด้วย
นี่ตะวันตกเนี่ย
ไม่รู้ทางไหนผมไม่ได้ดู
นี่ไงแสงนี่ ฉะนั้นหัวนี่เหนือเหรอ นี่ตก อ๋อนี่เหนือเด็กนี่เหนือ นี่ตก
เหรอ ดีเหรอตรงนี้
ก็มัน
ดีที่สุดแล้ว
อืม
ชาวพิษก็ปูผ้าใบแล้ว นอนทดสอบแล้วเอียงนิดหน่อยพอรับได้ เดี๋ยวจะเล่นกางเต็นท์ละ